สรุปดราม่ากกต.จากการเลือกตั้งล่วงหน้ามีอะไรกันบ้างมาชมกัน ก่อนอื่นเลยเราขอย้อนความไปเมื่อตอนการเลือกตั้งของปี 62 นะครับ ถ้าทุกคนยังจำกันได้เนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเขย่งนะครับผมการนับคะแนนและไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าการนับคะแนนกับคนกาเนี่ยมันไม่ตรงกัน การรายงานผลแบบเรียลไทม์ที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ จนทำให้การเลือกตั้งในปี 66 ครั้งนี้นะครับผมทางกกต.เนี่ยเขาได้ตัดสินใจยกเลิกระบบเรียลไทม์ไปนั่นเองนะครับสาเหตุก็คือถ้าเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เสียหายก็คือกกต.นั่นเอง What? ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัวของชัยนะครับชัยคิดว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากๆเลยนะครับทุกคน คือถ้าเกิดเราเจอปัญหาเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือหาทางแก้ไขทำยังไงให้ระบบเรียลไทม์เนี่ยมันมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น มีความถูกต้องมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่ยกเลิกนั่นเอง คือมันดีไหม มันดีทุกคนระบบเรียลไทม์น่ะ เราสามารถดูได้เลยว่าหน่วยไหนเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงถูกไหมครับทุกคน แต่ว่ากกต.ยกเลิก ก็เข้าใจแหละนะว่าประเทศไทยน่ะกำลังพัฒนา แต่ก็ กำลังนานไปกำลังพัฒนานานไป พัฒนาบ้างได้ไหม จากนั้นในปี 2566 นะครับ ทางกกต.ก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนในการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับผม แต่ก็พบปัญหานะครับ ในวันสุดท้ายเนี่ย ระบบในการลงทะเบียนเนี่ยเกิดล่มขึ้นมานั่นเอง โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชัยรู้สึกว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะ ไม่ใช่มันเกิดขึ้นไม่ได้เลย เราลองมาดูงบประมาณที่กกต.ใช้กันดีกว่าครับผม กกต.เนี่ยใช้งบประมาณกว่า 5,945 ล้านบาท แต่ ระบบลงทะเบียนยังล่มอยู่อ่ะทุกคนคิดดูสิ เงิน 5,945 ล้านบาท ก็ไม่เยอะหรอกเนาะ มันก็อาจจะงบมันไม่พอหรือเปล่าใช่ไหมล่ะ การจะซื้อเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างงี้ให้มันแบบรองรับให้มันไม่ล่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากก็เข้าใจได้ และวันเลือกตั้งล่วงหน้าก็มาถึงนะว่าทุกคนก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะผมตามระบอบประชาธิปไตยของเรานะครับ ปรากฏว่าก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเขียนเขตเลือกตั้งผิดนะครับ หรือว่าการลืมเขียนเขตเลือกตั้งนะครับ ทุกคนของเจ้าหน้าที่นั่นเอง ซึ่งปัญหาเนี้ยมันก่อให้เกิดอะไรนะครับ ทุกคนก็คือถ้าเกิดเราไปเลือกเราเลือกสสในเขตเรานะครับแต่ว่าเขตผิดนะครับผมสลับใบกันไปเขตอื่นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นยังไง เราก็ไม่ได้เลือกสสที่เราชอบไง แล้วบังเอิญพอเทียบพรรคเนี่ย ปรากฏว่าเป็นพรรคขั้วคู่ตรงข้ามเลยทุกคน คือมันแบบ Amazing มาก มันจะอะไรเหมาะเจาะแล้วก็ซวยอะไรขนาดนั้นกกต.ซึ่งหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมเหล่าชาวทวิตเตียนเขาก็ไม่พอใจนะครับ แล้วก็ได้มีการออกมานะครับผมเนาะเรียกร้องแล้วก็เชิญชวนนะครับผมให้กกต.เนี่ยเข้าคุกนะครับผมผ่าน www change .org นั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยยอดลงรายชื่อเนี่ยก็ถึง1ล้านคนแบบเกินไปแล้วนะทุกคนจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับผมก็ทำให้แฮชแท็กกกต.มีไว้ทำไมและก็กกต.ควรติดคุกนะครับผมขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งเลยทีเดียวประเด็นคือความผิดพลาดแบบนี้มันเป็นความผิดพลาดที่มันไม่ควรเกิดขึ้นนะทุกคนนึกออกป่ะแบบลืมเขียนเขตเลือกตั้งอ่ะแก และแบบเขียนสลับเขตอ่ะมันไม่ควรเกิดขึ้นหรือเปล่าและในใบเลือกตั้งอ่ะไม่มีแม้กระทั่งชื่อสสมีแค่หมายเลขไม่มีชื่อพรรคเลยด้วยซ้ำอ่ะถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยเราก็ยังพอที่จะแบบตรวจสอบได้ใช่ไหมหรือว่าเอ๊ะกกต.เขา มีอะไรหรือเปล่านะ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับทุกคนว่างบประมาณที่เขาใช้เนี่ยมันก็ 5,945 ล้านบาทอะทุกคนก็คิดเอาว่ามันมากหรือน้อยในการบริหารจัดการการเลือกตั้งของทางประเทศนะครับ 5,945 ล้านบาท มันเยี่ยมจริงๆมันโก้จริงๆทุกคนเนาะบริหารได้แบบนี้เยี่ยมพัฒนาต่อไปนะครับประเทศไทยกำลังพัฒนา ทานโทษนะครับจากข่าวที่ได้ยินมาคุณรู้สึกว่ากกต.ทำงานเป็นอย่างไรบ้างครับ เยอะเลยนะ สวยด้วยนะ งามด้วยนะ ถูกใจด้วย ถูกใจมากๆ